สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะแนะนำทุกท่านให้ได้รู้จักกับ Thai Journal Finder ฐานข้อมูลเพื่อการคัดเลือกวารสารในการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนักศึกษา อาจารย์ บัณฑิต หรือนักวิจัยที่ต้องการค้นหาวารสารเพื่อการตีพิมพ์เผยแพร่บทความของตนเอง หรือเผยแพร่ผลงานตามเงื่อนไขเพื่อจบการศึกษา ขอบเขตของเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาทั้งหมด 4 ส่วน ส่วนแรกคือ ขอบเขตเนื้อหาของ Thai Journal Finder ส่วนที่ 2 คือ ประกาศมหาวิทยาลัยขอนแก่น ส่วนต่อมาคือ วิธีการค้นหาวารสารในฐานข้อมูล Thai Journal Finder เพื่อเลือกวารสารในการตีพิมพ์ ส่วนสุดท้ายคือ การแนะนำฐานข้อมูล TCI Thai Citation Index ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับ Thai Journal Finder ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูว่าขอบเขตเนื้อหาของ Thai Journal Finder ให้ข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลแรกที่ได้จาก Thai Journal Finder เลยก็คือ ชื่อวารสาร ข้อมูลต่อมาคือ ผู้จัดทำและสำนักพิมพ์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญ เพราะจะทำให้ท่านได้ทราบว่าวารสารชื่อนั้นๆ จัดทำโดยสำนักพิมพ์ใด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการเลือกพิจารณา ตีพิมพ์กับวารสารที่จัดทำโดยหน่วยงานที่มีชื่อเสียง ส่งเสริมให้ผลงานวิชาการของเรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ข้อมูลต่อมาคือกลุ่มวารสาร Tier 1 Tier 2 ซึ่งเป็นการแบ่งกลุ่มวารสารเพื่อการรับรองคุณภาพของ TCI ถัดมาคือค่า Impact Factors คือดัชนีผลกระทบการอ้างอิงวารสาร วัดจากจำนวนครั้งโดยเฉลี่ยที่บทความของวารสารวิชาการนั้นได้รับการอ้างอิงในแต่ละปี ถัดไปคือ หมายเลข ISSN หรือเลขมาตรฐานสากลประจำวารสาร ถัดมาคือ ข้อมูลของสาขาวิชาของวารสาร จะช่วยให้ทราบสาขาวิชาที่วารสารนั้นๆตีพิมพ์ เป็นประโยชน์ในการพิจารณาเลือกวารสาร
เขาอาจไม่รับการตีพิมพ์และตีกลับ
ที่มีสาขาวิชาตรงกับผลงานวิชาการของตนเอง ซึ่งช่วยให้ประหยัดเวลาในการตีพิมพ์วารสาร เพราะถ้าหากวารสารวิชาการไม่ตรงกับสาขาที่ทางวารสารต้องการ เขาอาจไม่รับตีพิมพ์และตีกลับบทความ ซึ่งอาจจะใช้เวลามากถึง 1-2 เดือน ทำให้เสียเวลาในการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการเป็นอย่างมาก ต่อมาคือ URL เว็บไซต์ของวารสารนั้นๆ เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก เพราะจะทำให้เราเข้าถึงข้อมูลรายละเอียดของกระบวนการการ submit ผลงานทางวิชาการให้วารสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมตีพิมพ์ที่ต้องจ่ายเมื่อต้องการตีพิมพ์กับวารสารนั้นๆ ระยะเวลาในการจัดพิมพ์ รายชื่อกองบรรณาธิการ เงื่อนไขการตีพิมพ์ กระบวนการที่สำคัญในการตีพิมพ์วารสารเป็นต้น ต่อมาคือระยะเวลาในการจัดพิมพ์ เป็นข้อมูลที่จะทำให้เราประเมินได้ว่าจะเลือกตีพิมพ์กับวารสารที่มีกำหนดออกถี่หรือห่างแค่ไหน ถึงจะสามารถเผยแพร่ผลงานวิชาการได้ตามที่กำหนดไว้ หากผลงานของเราเจ๋งมาก ส่งผลงานไปวารสารไหน ก็มั่นใจว่าได้ตีพิมพ์แน่นอน ก็อาจจะเลือกวารสารที่ออกราย 6 เดือนได้ แต่หากผลงานของเราไม่ได้ดีมาก หรืออาจมีเวลาที่จำกัด ก็อาจจะพิจารณาเลือกวารสารที่ออกราย 4 เดือนหรือ 3 เดือน เพื่อให้สามารถตีพิมพ์ผลงานได้ตามเวลาที่กำหนด ข้อมูลสุดท้ายคือ รายชื่อวารสารที่ผลิตในประเทศไทย และปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลสากล ซึ่งหากต้องการตีพิมพ์กับวารสารประเภทนี้ อาจจำเป็นที่จะต้องเขียนบทความเป็นภาษาอังกฤษ ในส่วนนี้จะเป็นเกณฑ์การตีพิมพ์ของบัณฑิตศึกษามข.ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กำหนดขึ้นมาให้บัณฑิตเผยแพร่ผลงานทางวิชาการเพื่อจบการศึกษา ซึ่งประกาศของมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมีการระบุถึงระดับและคุณภาพของวารสารที่อยู่ในเกณฑ์ ในภาพนี้จะเป็นประกาศมหาวิทยาลัยขอนแก่นฉบับที่ 3580/2561 เรื่องการตีพิมพ์บทความวิจัยของวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระเพื่อการสำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ในภาพนี้จะเป็นประกาศบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ 92/2560 เรื่องเกณฑ์วารสารวิชาการที่มีคุณภาพที่สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสำเร็จการศึกษา ในส่วนของเกณฑ์การตีพิมพ์ของอาจารย์ก็จะมีประกาศกพอ.เรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาวารสารทางวิชาการสำหรับเผยแพร่ผลงานทางวิชาการพ.ศ. 2562 ซึ่งประกาศเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ท่านใดที่สนใจรายละเอียดของประกาศต่างๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลย ส่วนภาพนี้จะเป็นประกาศกพอ.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์ ฉบับที่ 4 ปี 2564 แหล่งข้อมูลของ Thai Journal Finder มีที่มาจากไหน แหล่งข้อมูลจากศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทย TCI Thai Citation Index Center รายชื่อวารสารที่นำมาสร้างฐานข้อมูลนี้ได้มาจากวารสารที่ศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ประกาศรายชื่อรับรองคุณภาพวารสารอย่างเป็นทางการในประเทศไทย และได้ประกาศรับรองรายชื่อวารสารไว้ในปี พ.ศ. 2558 แบ่งเป็นวารสารในกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และสาขาวิชามนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ โดยแต่ละรายชื่อจะให้ข้อมูลในด้านค่าดัชนีผลกระทบการอ้างอิงย้อนหลัง 3 ปี ช่องทางในการเข้าถึงฐานข้อมูล Thai Journal Finder สามารถเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ libapps.kku.ac.th เลือกเมนู อาจารย์และนักวิจัย คลิกที่ Thai Journal Finder หรือเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในฐานข้อมูล Thai Journal Finder แล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าวารสารทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่ และวารสารแต่ละกลุ่มมีชื่อเรื่องใดบ้าง ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มแรกเลยจำนวนของวารสารทั้งหมด จะแสดงอยู่ที่ส่วนบนของหน้าฐานข้อมูล ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นจำนวนวารสารที่อยู่ในกลุ่มที่ 1 ทั้งหมด ส่วนฝั่งด้านขวาจะเป็นจำนวนวารสารที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 ซึ่งหากต้องการดูแค่รายชื่อวารสารที่อยู่ในกลุ่มที่ 1 หรือกลุ่มที่ 2 เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็สามารถคลิกเลือกที่เมนูด้านซ้ายของฐานข้อมูลได้ จะเห็นได้ว่าหากเลือกที่วารสารกลุ่มที่ 1 ก็จะแสดงแค่วารสารที่อยู่ในกลุ่มที่ 1 เท่านั้น หากเลือกวารสารในกลุ่มที่ 2 ก็จะแสดงแค่วารสารที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 เท่านั้นค่ะ การค้นหาวารสารสามารถทำได้ 3 วิธีดังนี้ค่ะ วิธีแรก การค้นหาแบบ Basic Search เป็นการค้นหาแบบเจาะจงตามเขตข้อมูลที่กำหนดไว้ เหมาะกับผู้ที่มีข้อมูลของวารสารอยู่บางส่วนแล้ว วิธีต่อมาคือ การค้นแบบ All Search โดยใช้คำค้น และวิธีสุดท้าย การค้นจากหัวเรื่องหรือสาขาวิชาย่อยค่ะ มาดูรายละเอียดของวิธีการค้นหาแรกกันเลย นั่นคือ การค้นหาแบบ Basic Search เป็นการค้นหาวารสารทั้งหมดแบบเจาะจงตามเขตข้อมูลที่กำหนดไว้ สเต็ปแรก ระบุทางเลือกในการค้นหา เช่น ต้องการค้นหาโดยใช้ชื่อวารสาร สเต็ปต่อมา กรอกข้อมูลให้สอดคล้องกับทางเลือกในการสืบค้น เช่น Information แล้วคลิกค้นหา แล้วหน้าฐานข้อมูลก็จะแสดงผลการค้นหาที่ต้องการออกมาค่ะ วิธีต่อมา การค้นหาแบบ All Search เป็นการค้นหาวารสารโดยใช้คำค้นที่ปรากฏอยู่ในทุกเขตข้อมูล สามารถค้นหาได้โดย คลิกเลือกสืบค้นจากวารสารทั้งหมด หรือเลือกค้นเฉพาะกลุ่ม เช่น คลิกที่วารสารกลุ่มที่ 1 แล้วพิมพ์คำค้นที่ต้องการ เช่น ในตัวอย่างนี้พิมพ์คำว่า Apply Chemistry หลังจากนั้นคลิกค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อเจอวารสารที่ต้องการแล้ว คลิกที่ชื่อวารสารเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของวารสารค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของวารสาร ก็จะพบกับหน้าที่ให้รายละเอียดของวารสาร ข้อกำหนดในการส่งบทความเพื่อตีพิมพ์ รวมถึงคณะกรรมการพิจารณาบทความด้วยค่ะ หลังจากได้รู้จักกับฐานข้อมูล Thai Journal Finder ต่อมามาทำความรู้จักกับศูนย์ดัชนีอ้างอิงวารสารไทย Thai Citation Index Center หรือ TCI ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับฐานข้อมูล Thai Journal Finder เป็นอย่างมาก เนื่องจากข้อมูลของวารสารในฐานข้อมูล Thai Journal Finder ได้นำมาจากเว็บไซต์ TCI ค่ะ TCI เป็นหน่วยงานหลักของประเทศไทยที่ทำหน้าที่พัฒนาฐานข้อมูล เพื่อรวบรวม จัดเก็บ จัดกลุ่ม และสืบค้นบทความวิจัย รวมถึงการคำนวณ และรายงานค่า Journal Impact Factors เพื่อประโยชน์ของนักวิจัย และนักวิชาการในการตีพิมพ์บทความวารสาร สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ได้จาก URL นี้ค่ะ ในส่วนของการค้นหาวารสารเพื่อการตีพิมพ์ในเว็บไซต์ TCI สามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ค่ะ วิธีแรก ค้นหาจากรายชื่อวารสารในฐานข้อมูล TCI วิธี 2 ค้นหาจากรายชื่อวารสารที่ค่า TJIF วิธีที่ 3 ค้นหาแบบ Basic Search และวิธีสุดท้าย ค้นหาแบบ Advanced Search ค่ะ การค้นหาวารสารเพื่อการตีพิมพ์ในเว็บไซต์ TCI วิธีแรก ค้นหาจากรายชื่อวารสารในฐานข้อมูล TCI สามารถทำได้โดยการเลือกที่เมนู ฐานข้อมูล TCI แล้วเลือกเมนู รายชื่อวารสารในฐานข้อมูล TCI หลังจากนั้น รายชื่อวารสารทั้งหมดที่มีในฐานข้อมูล TCI จะปรากฏขึ้นมา และยังสามารถค้นหาชื่อวารสารที่ต้องการได้โดยการค้นหาด้วยชื่อวารสารหรือเลข ISSN ที่ช่องการค้นหานี้ค่ะ การค้นหาวารสารเพื่อตีพิมพ์ในเว็บไซต์ TCI วิธีที่ 2 ค้นหาวารสารและค่า Thai Journal Impact Factor หรือ T-JIF สามารถทำได้โดยการคลิกเลือกที่เมนูค่า T-JIF และจะมีหน้าต่างมาให้เลือก 2 ประเภทคือ วารสารสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และวารสารสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกข้อมูลที่ต้องการได้เลยค่ะ การค้นหาวารสารเพื่อการตีพิมพ์ในเว็บไซต์ TCI วิธีที่ 3 ค้นหาแบบ Basic Search ซึ่งสามารถค้นหาได้จากรายชื่อวารสาร ชื่อบทความ บทคัดย่อ และคำสำคัญ และยังสามารถกำหนดผลการค้นได้จากปีคศอีกด้วยค่ะ การค้นหาวารสารเพื่อตีพิมพ์ในเว็บไซต์ TCI วิธีสุดท้าย ค้นหาแบบ Advanced Search สามารถค้นหาด้วยวิธีนี้ได้โดยเลือกที่เมนู Advanced Search แล้วกรอกคำค้นที่ต้องการค้นหา หลังจากนั้นเลือก field ที่ต้องการ เช่น Article Title Journal Publisher เป็นต้นค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถคลิกค้นหาได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ทุกคนคงสงสัยกันว่า แล้วฐานข้อมูล Thai Journal Finder มีข้อดียังไง ทำไมถึงอยากแนะนำการค้นหาวารสารเพื่อการตีพิมพ์ในฐานข้อมูล Thai Journal Finder มากกว่า นั่นก็เพราะว่าในฐานข้อมูล Thai Journal Finder ทางหอสมุดกลางได้ทำการคัดเลือกวารสารที่อยู่ในกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 มาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ใน TCI จะรวมทั้งกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 และกลุ่ม 3 ซึ่งผู้ใช้ก็จะต้องคัดเลือกเอง นอกจากนี้ในฐานข้อมูล Thai Journal Finder ยังคัดแยกระหว่างวารสารที่อยู่ในกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 ไว้ให้ผู้ใช้สามารถเลือกดูเฉพาะกลุ่มได้ ทั้งยังสามารถเลือกค้นหาได้ใน field ที่ต้องการและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชื่อวารสาร ชื่อเรื่องเทียบเคียง เลข ISSN หัวเรื่องหรือสาขาวิชาย่อย และผู้จัดทำหรือสำนักพิมพ์ค่ะ